ประตูบานหลังใหญ่มากนะประตูบานนี้ถือว่าใหญ่มากก็ดูกระจกดูขนาดกระจกเขานี่ใหญ่มากจริงๆหาเจ็ดที่นั่งขนาดเล็กแนะนำคันนี้เลยนะครับน่าใช้งานจริงๆโอเคครับนั่งสบายครับ feel การนั่งหลังดีมากครับอ่ะนี่ระดับที่หนึ่งนะครับ ระดับที่สองระดับที่สามเบาะปรับได้สามระดับครับนะ เนี่ยเหยียบคันเร่งปุ๊บเนี่ย ก็ขึ้นเนี่ยปื๊ดเลยเนี่ยบอยบอกได้ว่าราคาเนี่ยฟังแล้วน่าซื้ออาจจะไม่หันไปมองรถแบรนด์หลักเลยก็ได้ กลับมาพบกับผมเซลบอยครับ Ertiga ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ผ่อน แปดพัน กว่าบาทนะครับเป็น Suzuki นะครับเป็นปี สองพันยี่สิบเอ็ด Suzuki หนึ่งจุดห้า นะครับ GL นะครับเป็นรุ่น Ertiga นะครับนะใครหารุ่นนี้อยู่ครับรีบ add ไลน์หาบอยทางนี้เลยครับ มุมบนนี้ครับ add ไลน์หาบอยครับได้ Ertiga ผ่อน แปดพัน กว่าบาทไปใช้กันเลยครับปียี่สิบเอ็ดสวยๆแบบนี้ครับมาครับเรามาดูรายละเอียด detail ของตัวรถกันครับ เริ่มต้นที่หน้ารถเลยครับโคมไฟหน้าครับได้โคมไฟหน้าเป็นแบบโปรเจคเตอร์ครับนะแล้วก็ดีไซน์ของ Ertiga โฉมนี้นะครับโฉมใหม่โฉมปัจจุบันเนี่ยนะครับกระจังหน้าจะเป็นโครเมียมครับเป็นโครเมียมเป็นช่องเป็นบล็อกนี้ครับสวยงามมากครับมาดูด้านข้างกันบ้างครับมาขนาดแม็กและยางกันครับมานี่ แม็กเป็นแม็กอลลอยของเดิมโรงงานเลยครับให้ขนาดแม็กมาที่ขอบสิบห้าครับขนาดยางอยู่ที่หนึ่งแปดห้า ห้าห้า อาร์ สิบห้าครับยางปีสองพันยี่สิบครับดอกยางยังล้นๆเหลือๆเลยครับนะ ได้ไฟเลี้ยวตรงข้างแก้มมาครับ กระจกมองข้างตรงนี้พับมือนะครับนะแต่เป็นปรับไฟฟ้านะแต่เป็นพับมือนะครับได้ตัวกันสาดมาทั้งหมดสี่บานแล้วครับรถคันนี้ในเล่มจะลงเป็นสีน้ำตาลนะครับนะมือเปิดเป็นสีเดียวกับตัวรถครับมาดูโครงสร้างหลักกันบ้างครับมา แผงข้างประตูครับนะวัสดุตรงนี้เป็นพลาสติกทั้งหมดนะครับนะ ได้ที่วางแก้วมานะครับนะมือเปิดประตูนะครับเป็นสีดำครับ ดูโครงสร้างหลักกันครับมา นี่ครับตะเข็บเม็ดอาร์ครับ สวยงามสมบูรณ์มาก ตัวนี้ภายในเป็นสีดำนะครับรถสวยๆสภาพป้ายแดงเลยดีกว่านะคันนี้ สวยๆเลย มาดูด้านหลังครับมานี่คือแผงข้างประตูครับประตูบานหลังใหญ่มากนะประตูบานนี้ถือว่าใหญ่มากก็ดูกระจกดูขนาดกระจกเขานี่ใหญ่มากจริงๆเดี๋ยวเราวัดวัดแบบคาดคะเนด้วยสายตานะหนึ่งฟุต สองฟุตสองฟุตครึ่งนะความยาวของกระจกสองฟุตครึ่งเนี่ยถือว่าใหญ่มากจริงๆครับแผงข้างประตูได้ที่วางแก้วมาครับมาดูโครงสร้างหลักนะครับมา นี่ครับ นี่ตะเข็บเป็นอาร์ครับ สวยงามสมบูรณ์มาก หาเจ็ดที่นั่งขนาดเล็กแนะนำคันนี้เลยนะครับน่าใช้งานจริงๆมาดูท้ายครับผม ไฟท้ายครับได้ไฟท้ายเป็น แอล อี ดี ครับได้ไฟเบรกมาทั้งหมดสามตำแหน่งครับตำแหน่งที่หนึ่งตำแหน่งที่สองและตำแหน่งที่สามอยู่ตรงนี้ครับนะแฮชแบ็กได้ใบปัดน้ำฝนหลังมาได้เซ็นเซอร์มาครับนี่แล้วก็ติดสปอยเลอร์ตัวด้านล่างนะครับนะสเกิร์ตสเกิร์ตด้านล่างนะครับเป็นท่อหลอกนะครับนะสวยงามมากครับ มาดูภายในครับมานี่ อย่างแรกเลยครับมาดูหัวน็อตเลยครับเนี่ย น็อตสวยครับไม่เคยแกะเลยครับเนี่ย ดูรางน้ำครับนี่ดูรางน้ำเดิมหมดครับนี่ไม่เคยเม็ดอาร์ตทุกอย่างอยู่ครบหมดครับมาดูอีกฝั่งนะครับนี่ มา นี่ครับ นะครับน็อตเดิมเลยครับแล้วก็รางน้ำครับไม่เคยแกะเลยครับ อ่ะแล้วก็มาดูตรงนี้ที่เก็บสัมภาระมีอะไรบ้าง นี่ครับ อันนี้เป็นที่ใส่ของนะอันนี้เป็นตัวขันยางอะไหล่ยางอะไหล่จะห้อยอยู่ด้านล่างนะครับ นี่เป็นตัวขันยางอะไหล่นะครับอ่า รถสวยงามมากเดิมหมดทุกชิ้นครับ ดูเบาะหลังครับมา เบาะหลังพับได้ครับ เพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระ นี่ แบบนี้เลยนะครับถ้าเกิดเรานั่งกันสี่ที่นั่งห้าที่นั่งเนี่ยพับเบาะหลังมาหรือว่า จะเอาที่นอนปูก็ได้นะครับให้ลูกๆตัวเล็กๆนะครับนั่งเล่นกันด้านท้ายนี้ได้นะครับนะถือว่าสวยครับใช้ได้ครับ ที่เก็บสัมภาระก็สามารถเพิ่มพื้นที่ได้โดยการปรับเบาะครับนะครับเดี๋ยวเรามาดูด้านขวาของตัวรถกันบ้างครับ นี่คือโครงสร้างหลักครับมา แต่ชอบจริงๆเนี่ยตรงช่วงประตูกลางเนี่ยกว้างและใหญ่มากตรงเนี้ย ถ้าเป็นไปเทียบกันในแบรนด์เดียวกันถ้าใครไม่ซีเรียสเรื่องแบรนด์นะครับนะถ้าเราจะไปเทียบกับรถพันห้าเจ็ดที่นั่งนะครับจะไปเทียบกับ Honda Freed จะไปเทียบกับ Toyota Sienna จะไปเทียบกับ Honda Mobilio จะไปเทียบกับ Honda บี อาร์ วี นะครับนะ Ertiga ราคาถูกกว่าเยอะครับและได้ปีใหม่เลยครับนะน่าใช้งานครับมาดูประตูหน้าฝั่งคนขับครับ นี่ครับ กระจกออโต้บานฝั่งคนขับครับอันนี้เป็นตัวปรับกระจกไฟฟ้าครับนะได้ที่วางแก้วมาดูโครงสร้างหลักกันครับมา นี่ครับมา สวยๆแล้วครับ เดิมสนิทครับ มาดูเพจตัวรถครับ นี่ครับเห็นไหม แล้วก็อันนี้เป็นหมายเลขตัวถังรถยนต์ครับ อันนี้เป็นหมายเลขเครื่องยนต์ครับ เพจเดิมๆเลยครับนี่ดู marking color เนี่ย marking color ตัวเพจเนี่ยเห็นไหมครับ สวยงามครับเดี๋ยวเราไปชมหน้าห้องเครื่องครับไป มาครับเรามาชมหน้าห้องเครื่องกัน ดูความสวยงามของหน้าห้องเครื่องนี่ดูความเดิม original ของเขาเนี่ย ดูน็อตเนี่ย เดิมเลยครับ อันนี้เลขตัวถังรถเนี่ย เห็นไหมครับ แล้วก็นี้มกครับแล้วก็ซุ้มโช้คเดิมหมดเลยครับมาถึงคานหน้านี่ครับมา คานหน้าเดิมครับดูน็อตตัวในกล้องจับภาพเห็นไหมน็อตตัวในตัวนี้เนี่ย ไม่เคยแกะเลยเนี่ยเห็นไหม อ่ามาดูอีกตัวมั้งครับเนี่ย น็อตตัวนี้ครับ ไม่เคยแกะเลยครับ อีกฝั่งครับนี่ซุ้มโช้คครับ แล้วก็นี่ครับ หัวน็อตฝากระโปรง จับภาพไปที่เครื่องยนต์ครับ สวยงามมากเครื่องยนต์ใหม่มากนะครับใหม่มากไม่มีคราบสกปรกเลยนะครับนะเรามาแค่ทำความสะอาดล้างสีแล้วก็ไม่ได้มีการทำอะไร modify หรืออะไรยังไงไม่ได้มีการตกแต่งอะไรเพิ่มเติมเลยรถมันสวยอยู่แล้วนะครับคันนี้รถมันสวยอยู่แล้วเครื่องยนต์สวยมากครับ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซีนะครับนะตัวนี้ถ้าจะเทียบค่าเฉลี่ยในการใช้น้ำมันนะไว้ว่า สิบสี่ สิบห้า กิโลลิตรนะครับนั่งกัน สี่ห้า คน สิบสี่ สิบห้า กิโลลิตรใช้ได้แน่นอนครับออกต่างจังหวัดได้เห็นอยู่แล้ว สิบหก สิบเจ็ด กิโลลิตรเนี่ยครับวิ่งลอยตัวเนี่ย สิบหก สิบเจ็ด กิโลลิตรทำได้แน่นอนครับเดี๋ยวเราลงไปชมภายในห้องโดยสารนะครับว่าภายในห้องโดยสารของเจ้า Ertiga ตัว หนึ่งจุดห้า GL คันนี้จะสวยงามขนาดไหนไปชมครับไปมาครับเราเข้ามาอยู่ในเจ้า Ertiga คันนี้กันแล้วก่อนอื่นขอสตาร์ทเครื่องก่อน กุญแจเป็นแบบนี้มีรีโมทครับนะ มาสตาร์ทเครื่อง เอาความเย็นก่อน เอาแอร์สดๆก่อน เออพอมาเล่นตัวแอร์แล้วนี่มาดูหน้าปัดจอแอร์หน่อยมันไม่ได้เป็นอุณหภูมินะมันเป็นนี่ครับ ระดับ ความเย็นครับนี่ระดับสุดเลยระดับแปดระดับเจ็ดระดับหกระดับห้า เฮ้ย feel เหมือนปรับอุณหภูมิเป็น step มานะมีตั้งแต่ระดับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดนะครับขอระดับแปดไว้ก่อนเอาพัดลมเบาลงมาหน่อยก็ได้แต่ขอความเย็นสุดๆไว้ก่อน นะครับมาด้านบนครับ คอนโซลด้านบนครับเป็นพลาสติกทั้งหมดครับดูดีไซน์ตัวแอร์ของเขาสินี่เห็นไหมแอร์ดีไซน์มาได้สวยงามนะตัวนี้เป็นริ้วของตัวคอนโซลเขานะครับนี่เป็นช่องแอร์ครับช่องแอร์หนึ่ง สอง สาม สี่นะครับ ครับตรงตั้งฝั่งคนขับมาถึงตัวหน้าจอวิทยุครับหน้าจอวิทยุคือเล่นอะไรได้บ้าง ตอนนี้เราดูก่อนเลยว่ามี เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม แน่นอนนะครับแล้วก็มีเห็นที่พวงมาลัยเนี่ยมันมีปุ่มวางสายรับสายโทรศัพท์ก็มีเกี่ยวกับบลูทูธนะครับนะจะทำยังไงดูมัลติมีเดียสิ อ่าเห็นไหมครับจะจะมีตัวบลูทูธขึ้นมานะครับอันนี้ตัวเรดิโอ นะครับอันนี้ตัว setup นะครับอันนี้เป็นตัวช่องสถานีครับ ไอ้ตัวตัวนี้กลับอ่ะเห็นไหมครับ แล้วก็มาถึงตรงคอนโซลด้านล่างลงมาครับดีไซน์เขาจะเป็นหยักลงมาอย่างนี้ครับแล้วก็เป็นลิ้นชักใส่ของครับ นี่ ทุกอย่างอยู่ ซูซูกิ สมุดอะไรนี่มา Service Record Booklet นะครับนะ Service Record Booklet ก็จะบอกอะไรบ้างบอกระยะการเข้าโชว์รูมครับการเข้าเช็คระยะครับ ก็มีตั้งแต่ หนึ่งพัน กิโล หนึ่งหมื่น กิโลครับ สองหมื่น กิโล สามหมื่น กิโล สี่หมื่น กิโลเข้าสุดท้ายเข้าสุดท้ายปี สองพันยี่สิบสาม เมื่อเดือนสามครับนี่ วันที่ยี่สิบห้าเดือนสามครับเข้าระยะสุดท้ายเช็ครู้สึกจะ ห้าหมื่น กิโลนะครับ ห้าหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบเก้า กิโลนะครับนะเข้าเช็คระยะตามที่สมุดบุ๊กตัวนี้ระบุมาตลอดครับเจ้าของเก่าถือว่าใส่ใจเรื่องการดูแลรถครับนะ ช่องแอร์เราดูไปแล้วครับ มาดูด้านล่างของช่องแอร์บ้างครับ ตัวนี้เป็น power outlet ครับ power outlet สำหรับ ที่จุดบุหรี่หรือว่าที่ชาร์จไฟนะครับนะ ได้ ยู เอส บี มาครับสำหรับเชื่อมต่อวิทยุครับ ยู เอส บี กับ เอ ยู เอ็กซ์ ครับ วิทยุตัวนี้เชื่อมต่อ ยู เอส บี ได้เชื่อมต่อ เอ ยู เอ็กซ์ ได้ครับนะ มาที่จอเรือนไมล์เลยครับมา รถคันนี้วิ่งไปแล้ว ห้าหมื่นแปดพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด กิโลครับ รถปี สองพันยี่สิบเอ็ด อายุรถ สอง ปีวิ่งประมาณ สองหมื่นห้าพัน กว่าๆยังไม่ถึง สองหมื่นเจ็ดพัน ถือว่าวิ่งอยู่ใน rate ที่ไม่เยอะนะครับนะ เบาะเป็นเบาะหนังครับท่านผู้ชมดูเนี่ยเบาะหนัง เบาะยังใหม่เอี่ยมอยู่เลย อันนี้ไม่ได้ทำใหม่นะ อันนี้เบาะเดิมของเขาเลยนะครับนะ แล้วก็ตรงช่องกลางได้ที่วางแก้วมาสองตำแหน่งครับ เกียร์ก็มีถุงเกียร์เป็นหนังครับนะ แล้วก็มีตัวนี้ Overdrive ครับ อ่า Overdrive นะครับ ตัวนี้ โอ ดี off โอ ดี on ครับ นี่ครับ แล้วก็นี่เบรกมือ นะครับ ได้ power outlet มาหนึ่งช่องตรงนี้สำหรับผู้โดยสารด้านหลังนะครับนะ ก็ยังถือว่าใส่ใจสำหรับผู้โดยสารด้านหลังครับ สิ่งที่ได้มาตอนนี้ ดูมีอันนี้ ตัวกล้อง เดี๋ยวต้องเสียบเสียบสาย สายไม่รู้อยู่ไหน เดี๋ยวให้ช่างดูให้นะครับนะ ตัวกล้องครับเขาใส่กล้องรู้สึกจะมีกล้องบันทึกภาพด้านหลังด้วย แล้วก็นี่จะไม่ได้เป็นกล้องหน้าด้วยนะครับนะ เป็นกล้องหน้าด้วยนะพวงมาลัยครับมาพวงมาลัยเป็นสามก้านท้ายตัดครับ นี่ครับท้ายตัดแล้วก็พวงมาลัยเป็นสามก้านครับนะมีปุ่มวางสายรับสายโทรศัพท์แล้วก็ปุ่มเชื่อมต่อบลูทูธตรงนี้ครับ สวยงามครับ ด้านบนครับมา ม่านบังแดดครับ สองฝั่งจะฝั่งผู้โดยสารจะมีกระจกฝั่งคนขับไม่ได้มีกระจกครับ ก็คงไม่มีใครขับรถไปแต่งหน้าไปหรอกนะนะตรงนี้ก็ให้กระจกมาสำหรับฝั่งผู้โดยสารครับ ไฟสองแผนที่ครับ ให้มาหนึ่งตำแหน่งตรงนี้ครับอ่า สวยงามครับสำหรับ feel การนั่ง เบาะ นะครับ ปรับสูงต่ำไม่ได้ตัวนี้นะครับ ปรับได้เฉพาะตัวเดินหน้าถอยหลัง แล้วก็ปรับเอนพนักพิงอย่างนี้นะครับนะ แต่ว่าเบาะรู้สึกสบายอ่ะตำแหน่งเบาะที่เซ็ตมาให้เนี่ยน่าวิสัยในการมองถือว่าดีครับ เดี๋ยวไปนั่งผู้โดยสารตอนที่สองกันบ้างครับว่าในผู้โดยสารตอนที่สองสิ่งอำนวยความสะดวกให้อะไรมาบ้าง แล้วก็ feel การนั่งเป็นอย่างไรไปชมครับ เอาละครับเบอร์เข้าไปอยู่ในผู้โดยสารตอนที่สองแล้วครับสะดุดตาอย่างแรกเลยคือว่ามีแอร์หลังครับ ตัวนี้ step พัดลมมีเบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามแอร์เบอร์สามแรงมากครับเนี่ย เอาเบอร์สองพอเบาะครับ ตัวเบาะตัวเบาะปรับยังไงได้บ้าง step ที่หนึ่งนะครับ นี่คือเบาะ step ที่หนึ่งครับ step ที่สอง step ที่สองครับ step ที่สามครับ step ที่สี่ครับ นะมีสี่ step ครับเฮ้ยนั่งไกลๆสบายเนี่ยแต่ว่ามันจะไปเบียดคนหลังหรือเปล่าเดี๋ยวลองดูครับสำหรับนั่งไกลๆเนี่ยเบาะนั่งตำแหน่งที่สองเนี่ยถือว่าสบายมาก เหมือนกับว่าสิ่งอำนวยความสะดวกเนี่ยนะครับสำหรับที่ชาร์จแบตก็มีแอร์หลังก็มีแล้วก็กระจกบานที่กว้างขนาดนี้นะครับอย่างที่กะที่สายตาครับอยู่ที่ประมาณสองฟุตครึ่งนะครับสำหรับตัวกระจกนี่ถือว่ากว้างและยาวมากนะครับนะ โอเคครับนั่งสบายครับ feel การนั่งหลังดีมากครับมีที่ตัว power outlet มาให้ด้วยเดี๋ยวลองไปชมผู้โดยสารตอนที่สามครับไป มาครับเรามาอยู่ผู้โดยสารตอนที่สามกันแล้วครับตัวใหญ่ๆอย่างบอยเนี่ย บอยสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกน้ำหนักหนึ่งร้อยห้ากิโลกรัมลองเทียบขนาดดูตัวใหญ่มากนะครับบอยเข้ามานั่งเนี่ยก็นั่งได้นะครับ headroom ถือว่าเหลือแค่นิดเดียวนะครับนะ legroom ใกล้ๆก็จะพอดีแล้วจริงๆแล้วที่นั่งตอนที่สามถ้าคนตัวเล็กกับบอยหน่อยเนี่ยนั่งสบายเลยครับเบาะนะครับปรับได้สองระดับนี่ ปรับระดับหนึ่งก่อน อ่ะนี่ระดับที่หนึ่งนะครับ ระดับที่สองระดับที่สามเบาะปรับได้สามระดับครับนะนั่งไกลๆจริงๆนั่งได้นะครับนะแต่ว่าถ้าเป็นบอยยังไงก็ขอนั่งกลางครับนะเพราะตัวใบใหญ่นะครับนะโอเคเดี๋ยวเราไปลอง test drive ดูครับว่าการขับขี่จะเป็นยังไงกันบ้างไปชมครับ มาครับเดี๋ยวเราไปลอง test drive กันดูครับมา เฮ้ยขับดีอ่ะตำแหน่งนั่งดีตำแหน่ง มือตรงเกียร์ ตำแหน่งดีครับจังหวะที่เอามือมาอยู่ตรงเกียร์เนี่ยก็ตำแหน่งดีมากนะครับทัศนวิสัยในการมองดีมาก นะครับพวงมาลัยก็ขับนุ่มนิ่มมากนะครับนะไม่มีเสียงคอกแคกเลยเดี๋ยวเรามาลองดูตัว ช่องว่างของพวงมาลัยกันบ้าง เฮ้ย feel ดีว่ะไม่ไม่เคยขับ Ertiga เลยพูดจริงๆนะอันนี้เป็นครั้งแรกที่ลอง test drive ดูนี่ครับ แกว่งนี่ไม่มีช่องว่างคอกแคกคอกแคกไม่มีเลยครับรถแน่นเลยครับ feel ดีเนี่ยเร่งก็ขึ้น ใช้ได้ครับ Ertiga ถือว่า บอยจะเอาไปเทียบกับอะไรดีอะ ถ้าเทียบกับรถเจ็ดที่นั่งขนาดเล็กด้วยกันเนี่ยบอยว่า Ertiga ไม่แพ้ใครนะ เพราะมันไม่อืดอย่างแรกนะเห็นตัวเจ็ดที่นั่งขนาดนี้แต่ว่า body ขนาดนี้ไม่ได้อืดเลยนะครับ เนี่ยวงเลี้ยวทุกอย่างโอเคหมดการเลี้ยวการขับขี่มันง่ายมากนะครับสำหรับท่านผู้ชมที่เป็นมือใหม่นะที่ว่าเพิ่ง ขับรถยังไม่คล่องใน Ertiga ผมว่าน่าจะใช้ได้เนี่ยเหยียบคันเร่งปุ๊บเนี่ย ก็ขึ้นเนี่ยปื๊ดเลยเนี่ย ใช้ได้ครับ feel ดีนั่งดีขับดี เดี๋ยวเราไปฟังเกี่ยวกับเรื่องค่างวดแล้วก็ราคาของตัวรถเขาครับว่า ปี สองพันยี่สิบเอ็ด แทบจะเป็นรถใหม่ป้ายแดงเลยเนี่ยราคามันจะเท่าไหร่นะครับจะสู้คุณภาพของตัวรถกับราคาคุ้มแน่นอนครับบอยบอกได้ว่าราคาเนี่ยฟังแล้วน่าซื้ออาจจะไม่หันไปมองรถแบรนด์หลักเลยก็ได้ มาครับไปชมกันเป็นยังไงบ้างครับสำหรับ SUZUKI ERTIGA คันนี้ครับน่าจะถูกใจท่านผู้ชมหลายๆท่านนะครับนะกำลังมองหารถเจ็ดที่นั่งขนาดเล็กราคาไม่แพงได้ปีใหม่ๆคันนี้น่าสนใจมากครับใครสนใจคันนี้นะครับ SUZUKI ERTIGA ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เป็นตัว หนึ่งจุดห้า GL บอยขายท่านผู้ชมเพียง สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทซื้อสดไม่บวก แวต ครับสนใจคันนี้ทางนี้เลยครับ add ไลน์บอยเลยครับ add ไลน์บอยทางนี้เลยครับ add ไลน์หาบอยได้รถแน่นอนครับสวยๆแบบนี้เหมือนขับรถออกจากโชว์รูมป้ายแดงมาเลยนะครับนะมาครับถามสำหรับเรื่องยอดผ่อนครับคันนี้ผ่อน แปดพัน กว่าบาทอ่ะ ที่บอยบอกตั้งแต่ต้นคลิปเลยว่า Ertiga ผ่อน แปดพัน บาทนะครับคันนี้จะผ่อนอยู่เดือนละ แปดพันแปดร้อยเก้าสิบสาม บาทครับถ้าลูกค้าเครดิตดีนะครับเครดิตดีเข้าเกณฑ์เลยนะบอยทำได้ถูกกว่านี้อีกแต่ตอนนี้พูดใน rate กลางๆดอกเบี้ยพิเศษสำหรับเครดิตดีนะครับ แแปดพันแปดร้อยเก้าสิบสาม บาท ได้เป็นเจ้าของคันนี้เลยครับ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด สำหรับคลิปนี้นะครับ น่าจะถูกใจท่านผู้ชมหลาย ๆ ท่านนะครับ เห็นคลิปนี้แล้วนะครับ รีบ add ไลน์หาบอยเลยครับ ได้รถใช้แน่นอนครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า แปดพัน คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา car for sure dot com.